สวัสดีครับ สวัสดี FC ทางช่องทุกทุกท่านครับ มาพบมาเจอกันนะครับ ช่วงแรกครับมือนี้นะครับ หลังจากแอดวิไลนะครับ มือนี้เอาง่ายๆครับ ติดภารกิจแต่เศร้ากันเลยนะครับ พึ่งกลับมานะครับ FC ก็ต้องขออภัยนะครับ ก็คือภารกิจนะครับกับช่วงเช้าไปประชุมนะครับหมู่บ้านรักษาศีลห้า ที่ตำบลนะครับ หลังจากนั้นการหลังจากประชุมแล้วนะครับ ประมาณเที่ยงนะครับ ก็ได้ไปทำธุระที่อำเภอสว่างแดนดินต่อนะครับ หลังจากไปทำธุระอยู่ที่อำเภอสว่างแดนดินนะครับ ยังบอกกลับมานะครับ ได้รับสายโทรศัพท์จากลูกบ้านนะครับว่าลูกบ้านถูกจับ ก็ต้องได้เดินทางไปที่สถานีตำรวจหรือว่าโรงพักสภ.ส่องดาวต่อนะครับ ก็เลยมือนี้นะครับมาพบมาเจอกับ FC ซาแหน่จักหน่อยมาซาดีกว่าบ่มานะครับมาซาดีกว่าบ่มาครับมาในคลิปนี้นะครับแอดวิไลนะครับ ได้เช็คเบิ่งแล้วนะครับ ตัวเลขแนวทาง ตัวเลขที่ชนกันนะครับ อันดับ 1 ถึงอันดับ 5 นะครับตัวเลขที่ชนกันนะครับเอามาเบิ่งกัน ว่าอันดับ 1 จะเป็นตัวใด อันดับ 2 จะเป็นตัวใดนะครับตัวเลขที่ชนกันนะครับใส่เวลาบดนนะครับ ตัวเลขที่ชนกัน
6.5 ละออ
งวดประจำวันที่ 16 ครับ สิงหาคม 68 อันดับ 1 ถึงอันดับ 5 นะครับ มาเบิ่งกัน
รู้ตัว
ใส่เวลาบดนนะครับ เดี๋ยวแป๊บเดียวนะครับ ใส่เวลาบดนอันดับ 1 ถึงอันดับ 5 นะครับ วันนี้จะได้4อันดับนะครับบถึงหานะครับได้4อันดับ มาเบิ่งกัน จะเริ่มจากอันดับที่1นะครับ FC จะเริ่มจากอันดับที่1นะครับ เริ่มจากอันดับที่1นะครับมาเบิ่งกันเลย อันดับ1อันดับที่2อันดับที่3มี4อันดับนะครับ อันดับที่1งวดประจำวันที่16สิงหาคม2568ตัวเลขที่ชนกันเยอะที่สุดนะครับ ทุกสำนักที่แอดวิไลนำเสนอ ตัวเน้นย้ำที่ชนกันเยอะที่สุดคือ61นี่คืออันดับหนึ่งนะครับ61มาอันดับที่1อันดับที่2คือ อันดับที่2คือ8 1อันดับที่3ครับมีอยู่2ชุดอันดับที่3คือ7 2แล้วก็6 6นี่คืออันดับ3นะครับจะมี2คู่ อันดับที่4นะครับจะมีอยู่7ชุดนะครับ FC จะมีอยู่7ชุด
เย็น
7ชุดได้แก่ คู่แรกครับคือ93คู่ที่2ครับ94คู่ที่3 51คู่ต่อไปครับ06คู่ต่อไปครับ67นี่เป็นอันดับที่4ต่อไปครับอีก2คู่ครับ เดี๋ยวเราเขียนใหม่ ขีดข้องใหม่ อีก2คู่นะครับจะเป็นอันดับที่4นะครับจะมีอยู่7ชุด8ชุดนะครับ6 7แล้วก็2 7 1 8 เบิ้งให้ดีนะครับ FC คุณพ่อคุณแม่เดี๋ยวแอดวิไลจะอธิบายนะครับ อันดับที่ 1 ครับงวดนี้ตัวเลขที่ชนกันเยอะที่สุดนะครับ ตัวเลขที่ชนกันเยอะที่สุดนะครับ อันดับ 1 ได้แก่ 61 อันดับที่ 2 81 อันดับที่ 3 จะมีอยู่ 2 ชุดนะครับ ก็คือ 72 กับ 66 อันดับที่ 4 มี 7 ชุดนะครับ มี 93 94
กินข้าวนำแม่อยู่บ่แม่
51 06 67 27 18 FC ให้จับตาตัวนี้ให้ดี27 กับ 18 นี่ชนกันอยู่อันดับที่ 2 กับอันดับที่ 3 ชนกันก็คือจะเป็นตัวกลับนะครับ เอาง่ายคืออันดับ 2 จะเป็น 18 อันดับ 4 จะอาจจะเป็น 81 อันดับที่ 4 จะเป็น 18 อันดับที่ 3 ครับจะเป็น 72 แต่อันดับที่ 4 จะเป็น 27 นี่ครับมาเป็นตัวกลับกันอันดับ 2 กับอันดับ 3 นะครับเนี่ยเบิ่งให้ดี สรุปแล้วนะครับ ตัวเลขที่ชนกันเยอะที่สุดก็คือ 61 นะครับ 61 อันดับที่ 2 คือ 81 อันดับที่ 3 คือ 72 กับ 66 อันดับที่ 4 93 94 51 06 67 27 18 นี่คือสรุปตัวเลขที่ชนกันเยอะที่สุดนะครับ ทุกสำนักที่แอดวิไลติดตามให้ FC ได้เบิ่งได้ชมกันอยู่นี่นะครับ ถือว่าสรุปแล้วนะครับลงให้วันที่ครับลงให้วันที่ครับมื้อนี้วันที่ 15นะครับมื้อนี้ 15เสียงไล่ดังนะครับ สงสัย FC ส่งตัวเลขแนวทางมาให้บ่เดี๋ยวแอดวิไลจะเช็คเบื้องไล่นะครับสรุปให้ FC ได้ติดตามกันแล้วนะครับ ตัวเลขที่ชนกันเยอะที่สุดงวดประจำวันที่ 16 สิงหาคมงวดนี้ได้อันดับ 1 ถึงอันดับ 4 แค่นั้นนะครับเอามักชอบฝากแชร์ไป FC มักคู่ใดชุดใดจัดได้เลยนะครับ จากลากันไปครับคลิปนี้เจอกันคลิปหน้าสวัสดีครับ